สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา review กลองที่ผมใช้อัดกันนะครับผมกลองเป็น G-FORCE ครับผม ฉาบเป็นก็ใช้เป็น Vansir PRC สิบแปด นิ้วครับ ก็เสียงก็ใช้ได้ประมาณนึงครับผม Ride เป็น Vansir เหมือนกันครับ PRC ยี่สิบ นิ้วครับ ก็เสียงก็ประมาณนึง ซ้ายเป็น Arborea Hero ครับผม สิบแปด นิ้ว Hi-hat เป็น Zildjian planet Z ครับผม สิบสี่ นิ้ว เสียงก็ใช้ได้เหมือนกันนะ Snare ผมใช้เป็น CMC Prelude Steel นะครับผม Snare เหล็กนั่นเอง จริงมันเป็นสีมิ้นท์นะครับผม เอามาทำสีใหม่ครับผม หนังที่ใส่เป็น Control Sound ครับผม Remo ครับ ทอมก็ สิบสอง นิ้วครับผม คูณเก้าครับ ใส่หนังเป็น Encore by Remo นะครับผม เป็นหนังคู่เป็นของ ดี บี นะครับผม ยี่สิบสอง ลึก สิบหก นะครับ หนังเป็น Encore by Remo เหมือนกันครับผม Floor Tom ก็ สิบหก ลึก สิบหก Encore by Remo ครับผม China เป็นของ Vansir สิบแปด นิ้วครับผม ไม้กลองที่ใช้ Circus ผม ห้า บี ครับ ขนาด ห้า บี กับ ห้า เอ นะผม <laughs> มีแค่นี้ครับผม ก็เผื่อบางคนอยากเห็นนะครับ อยากดู ก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรครับผม ก็แค่นี้ครับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ